มาทำบุญใส่บาตรด้วยกันค่ะ ตั้งจิตตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สุทินังวัตเมธานังอาสาวะขยวหัง โหตุ ข้าวข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ยกเหนือหัวบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม น้อมนำถวายพระสงฆ์ มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศรีอาน ในอนาคตการใกล้นี้เถิดสาธุ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาและอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เอ่ยสาธุ บุญที่ข้าพเจ้าทำวันนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรง อายุยืน ครอบครัวมีความสุข มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสาธุ ขอให้ลูกข้าพเจ้าที่ทำงานก็ขอให้มีความสุขในหน้าที่การงาน เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ส่วนลูกที่เรียนก็ขอให้สำเร็จในสิ่งที่เพิ่นรัก สิ่งที่เพิ่นเรียนค่ะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกัน ส่วนน้องภูเขาก็ให้เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย อย่าไข่อย่าไอเรียนเก่งๆ เป็นคนดีกตัญญูรู้คุณรู้คุณ บิดามารดาจะได้เจริญในวันข้างหน้าค่ะ สาธุ ก็ขอให้ทุกคนที่มาร่วมโมทนาในครั้งนี้มีความสุขสมหวังสมปรารถนา ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองค่ะ ก็จะเป็นการอุทิศให้บรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดจนถึงเจ้าบุญนายคุณ ครูบาอาจารย์ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูข้าพเจ้า เทวดาประจำตัวข้าพเจ้า เทวดาประจำบ้านเรือน เทวดาประจำครอบครัวเจ้าที่เจ้าทางอินพรหมยมเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน รวมถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินท่านไว้ ข้าพเจ้าก็ขอให้ท่านอโหสิให้ข้าพเจ้า ส่วนใคร ที่ทำกับข้าพเจ้าตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีข้าพเจ้าก็อโหสิให้ทุกตนทุกรูปทุกนาม บุญในครั้งนี้ถึงจะเป็นบุญเล็กบุญน้อย ก็ขอให้ร่วมด้วยใจที่บริสุทธิ์ก็เป็นบุญ สาธุ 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 รอหลวงปู่มาค่ะ ใส่บาตรต่อ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโน
โมทนาสาธุด้วยกันครับ
จัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังให้สมองดีๆเรียนเก่งๆ